ทุกคนทุกคนจะรู้ว่าก่อนหน้านี้ผิวหน้าไมค์มีปัญหามาก หน้าไมค์แห้งมากมากถึงมากที่สุด เพราะว่าตรงเนี้ยลอกเป็นขุยๆเลยลอกเป็นขุยทั้งมุมปากแล้วก็มุมจมูกทั้งแผ่นเลยค่ะ แต่ตอนเนี้ยหน้าไมค์ใสมากใสไม่พอคือฉ่ำเด้งน้ำมากทุกคนลองดูหน้าไมค์ใกล้ๆได้เลย เพราะว่าไมค์ไปเจอตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้เลยค่ะโบเมอร์ค่ะ ตัวนี้เขาเป็นน้ำมันซึบากิ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายและเส้นผม 3 in 1 เลยก็ว่าได้ค่ะ เขานะคะมีทั้งวิตามิน C E และน้ำมันบำรุงผิวบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆ ถ้าสำหรับใครที่ผิวแห้งหน้าลอกแบบมายนะคะ หรือว่าเส้นผมแตกปลายไม่ชุ่มชื้น คือหลอดเนี้ยตัวเดียวอยู่เลยครบเลย3 in 1 ไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นให้เปลืองตังค์แล้วค่ะ มาดูเนื้อสัมผัสเขากันนะคะ หลังจากที่ไมค์ได้ลองใช้เนี่ยไมค์ชอบเนื้อเขามากเพราะว่าเวลาทาเนี่ยหน้าไม่แห้งเลย อันนี้คือเนื้อสัมผัสของเขา ดูสิเวลาทานะ หน้าฉ่ำมาก ถ้าทุกคนจะเห็นว่าสองข้างเนี้ย หน้านี้จะแห้งเลยแล้วหน้าเนี้ยขึ้นเงาสุดๆ เขาจะช่วยให้ผิวขาวสุขภาพดี และนุ่มชุ่มชื้นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครอยากมีผิวขาวเด้งอิ่มน้ำแบบสาวเกาหลีนะคะ ต้องเป็นโบเมอร์ตัวนี้เลยค่ะ